สวัสดีครับ เ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการใช้นะครับ ฟังก์ชัน ของ YouTube นะครับสำหรับยูทูบเบอร์นะครับที่ ทำคอนเทนต์ในส่วนของวิดีโออยู่นะครับ ตอนนี้ YouTube นะครับได้อัปเดตเครื่องมือใหม่นะครับ ที่ เรียกว่านะครับ YouTube Shorts นะครับหรือว่า แปลเป็นไทยคือวิดีโอสั้นนะครับ คือเครื่องมือตัวนี้นะครับ คิดว่าหลายๆคนนะครับเวลาเข้า YouTube คงคงจะสังเกตเห็นนะครับ เ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับจะเห็นในส่วนของ วิดีโอสั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ นี่เลยครับวิดีโอสั้นนะครับ วิดีโอสั้นนี้นะครับมันจะเป็นวิดีโอในลักษณะแนวตั้งนะครับอัตราส่วนอยู่ที่ เก้าต่อสิบหก นะครับ แล้วก็ความยาวของวิดีโอจะไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ ถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปนะครับสมมติผมจะคลิก คลิปอันแรกนะครับ มันจะมีปุ่มติดตามอยู่สีแดงเห็นไหมครับ จะมีปุ่มติดตามอยู่ตรงนี้นะครับ YouTube Shorts นะครับ สร้างมานะครับเพื่อเป็นการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับของช่อง YouTube ทุกช่องนะครับเป็นเครื่องมือพิเศษที่ YouTube สร้างขึ้นมานะครับฉะนั้น ถ้าเกิดช่องไหนนะครับอยากได้เพิ่มผู้ติดตามนะครับก็สามารถที่จะ สร้างในส่วนของ YouTube Shorts นะครับหรือว่าวิดีโอสั้นตัวนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนยอดผู้ติดตามนะครับเราไม่ต้องไป ทำการแลกซับนะครับอย่างที่ หลายๆคนทำกันตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับของของ YouTube Shorts นะครับ เราจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างวิธีการทำนะครับ ในส่วนของ YouTube Shorts ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของอการตั้งอัตราส่วนของกล้องในวิดีโอก่อนนะครับ เข้ามาที่มือถือนะครับแล้วก็คลิกในส่วนของ อกล้องในมือถือนะครับเราเลือกที่วิดีโอ อัตราส่วน วิดีโอนะครับ เราก็เลือกไปที่เก้าต่อสิบหก มันก็จะได้ กล้องที่เป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ถ่าย คลิปไปเลยนะครับ ความยาวไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ เซตค่าอัตราส่วน เก้าต่อสิบหก ของกล้องวิดีโอก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายวิธีการตั้งค่านะครับ ในส่วนของ YouTube Studio นะครับ ให้สามารถใช้งานแล้วก็อัปโหลดไฟล์วิดีโอ ในลักษณะของวิดีโอสั้นได้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะเข้าในที่ที่ คอม พี ซี นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าผ่านมือถือได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นตอนเลยนะครับ ไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube นะครับ YouTube Studio ครับ เสร็จแล้วเราให้เรามองหาลิงก์นะครับ YouTube Studio ครับ ในส่วนตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราคลิกไปเลย เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ก่อนอื่นนะครับเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ ถ้าเกิดใครในส่วนนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันมือถือนะครับ ให้เรากำหนดค่านะครับ ให้แสดงเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อนนะครับ ถึงจะ ดูหน้าจอในรูปแบบของคอมพิวเตอร์ พี ซี ได้นะครับ อันนี้เข้ามาในส่วนของ YouTube Studio แล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ไม้กายสิทธิ์นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม้กายสิทธิ์ ปุ๊บ คลิกเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยายมานะครับ เข้าสู่ในส่วนนี้นะครับ เราจะเห็นในส่วนของที่บอกว่าส่วนที่แสดงนะครับ แล้วก็ขวามือนะครับ จะมีปุ่มเพิ่มส่วนนะครับ ปุ่มเพิ่มส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เลือกนะครับ สังเกตเห็นจะมี นะครับ เมนูวิดีโอสั้นอยู่นะครับ เอ่อ เนื่องจากตอนนี้ผมได้เลือกฟังเมนูวิดีโอสั้นนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้คลิกนะครับ ตัวหนังสือก็จะเข้มนะครับ แล้วก็คลิกเลือกเมนูนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของวิดีโอสั้นนะครับ มันก็จะปรากฏ ในส่วนนี้นะครับ นี่ผมอัพวิดีโอไปแล้วประมาณ หก คลิปนะครับ เป็นวิดีโอสั้น สำหรับวิธีการอัปโหลดคลิปวิดีโอสั้นนะครับ ก็จะมีวิธีดังนี้นะครับ ให้เราไปที่ YouTube ปกติของเรานะครับ แล้วก็คลิกที่เครื่องหมายบวก ครับ เราก็สามารถอัปโหลด คลิปวิดีโอนะครับ โดยการแตะเมนูที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์วิดีโอนะครับที่เราทำไว้แล้วนะครับ สมมติ ผมจะอัปโหลดวิดีโอนี้นะครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็พิมพ์ชื่อเรื่องนะครับ สมมุตินะครับนี่ผมจะไม่อัปโหลดจริงนะครับ ก็จะสาธิตวิธีการเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ คลิกปุ่มถัดไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิกปุ่มถัดไปแล้วนะครับ มันก็จะเข้าสู่ ขั้นตอนการอัปโหลดวิดีโอปกตินะครับ โดยระบบการประมวลผลของ วิดีโอของ YouTube เองนะครับ ก็จะประมวลผล ขนาดของวิดีโอ เก้าต่อสิบหก นะครับ ถ้าเกิด ระบบประมวลผลว่าวิดีโอนี้นะครับ มีอัตราส่วนแล้วก็ จำนวนเวลานะครับ ไม่เกินหนึ่งนาทีตามที่ อยู่ในคุณสมบัติกฎเกณฑ์ของ วิดีโอสั้นของ YouTube นี่นะครับ ระบบก็จะแปลงนะครับในส่วนของวิดีโอเป็นวิดีโอสั้นให้ โดยอัตโนมัตินะครับ นี่เราไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับในการ ใช้เครื่องมือวิดีโอสั้นของ YouTube นะครับ ที่ YouTube สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นการเพิ่ม จำนวนผู้ติดตามนะครับ ของช่อง YouTube ของเรานะครับ ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ เผื่อช่อง YouTube ของเพื่อนๆนะครับ จะ มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ผ่านกฎ YouTube ไวๆนะครับ เพื่อที่จะสร้างรายได้เร็วๆนะครับ ขอบคุณครับ